ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 และกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2ก็มีงัว มาแบ่งพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ เป็นงัวส่งฟรี 200 กิโลเมตรเก็บเงินปลายทาง หรือว่าไกลกว่านั้น หรือว่าตามตกลงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดสนใจก็บ่ควรพลาดคลิปนี้ครับ คนใดทุนหน่อยครับ เดี๋ยวผมสิอธิบาย พอสังเขปให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาคมแรกนี่ว่าครับ เป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรก แม่ก็บ่สูงหลายครับ แม่ 130 บวกลบ 2 ลูกสาวอยู่ 5 เดือน แม่รุ่นท้องนะครับพี่น้องครับ ลูกสาวยังกินนมอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ สำหรับโคมนี้เอาไปแค่ 18,000 บาทพอเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งโคมแม่ลูกผู้ครับ แม่สูง 135 บวกลบ 2 เป็นงัวลูกตัวที่ 2 นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ งัวแดงบด ลูกชายลูกผสม เล่มันนี่ครับพี่น้องครับ ลูกชายตัวสี ดำแดงนี่ครับ นี่ลูกชายอายุ 3 เดือน สำหรับโคมนี้ก็เอาไป 18,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้เช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น งัวสดๆครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งโคมนี้ครับ โคมนี้แม่เปอร์เซ็นต์ท้องสูงเพราะว่างัวทับมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่ 2 แม่สูง 130 บวกเด้อครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งตัวแม่เพิ่น มีน้ำเมียคุ้นๆหัวครับ เพราะว่างัวทับมาแล้วครับพี่น้องครับ เปอร์เซ็นต์ท้องสูงครับ นี่ครับ ถ้าแม่นท้องก็สิท้อง บ่เกิน 2 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับ พอลูกเพิ่นอายุสิเข้า 3 เดือน งัวอยู่คอกเพิ่นนี่ ออกปุ๊บนี่ประมาณเดือนหนึ่งเสื่องเลยครับ เราแจ้งมางัวคอกนี่ อย่างที่ผมรีวิวนำคลิปไปครับพี่น้องครับ นี่ครับ มีเมียกออกครับพี่น้องครับ เปอร์เซ็นต์ท้องสูงครับ ตัวลูกสาวเพิ่น ตัวลูกสาวลูกผสมเล่นี่ครับ นี่ครับ ตัวเหลืองๆนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้ก็เอาไป 18,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้เช่นกันครับ บัดนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ยกสามโคมเนาะครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา 47,000 บาทครับพี่น้องครับ สามโคม 47,000 บาท ส่งฟรี 200 กิโลเมตร ก่อนที่ซื้อกะ ปรึกษากันในครอบครัวเด้อครับพี่น้องครับ เห็นดีนำกันก็จั่งค่อยซื้อครับ กฎกติกาทางคอกก็วางไว้เช่นเดิม อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกัน อย่าโทรความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จงโทรมา ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใคร่ขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เข้ามาอุดหนุน เข้ามารับชมคลิป เข้ามาติดตามลูกในบ้านหวานในสวนนะครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้องใหม่ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์ เน้นขายความจริงใจเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ